มาค่ะวันนี้พาทุกคนมากินอาหารญี่ปุ่นนะซูชิซูชิ เอาวาซาบิให้มันขึ้นหูดังพี่น้องเลย ร้านอาหารไทยคนหลายหลายพี่น้องฝรั่งก็มักกินอาหารไทยเด้อ
ไม่ใช่ร้านอาหารน่ะญี่ปุ่น
ร้านอาหารญี่ปุ่นแต่ว่าเขามีอาหารไทยนะ
ผสม
พี่น้อง ซูชิแต่มันสิขึ้นดัง
แต่เจ้าของเป็นคนจีน
รสชาติสู้ที่บ้านเราเมืองไทยไม่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วเขาทำไว้นาน มันจืด ไม่อร่อย แต่ว่าก็ถือว่าโอเคกินได้อยู่
ว่าอร่อยกว่าอย่างอื่นเนาะว่าไหม
อืมก็มีรสชาติขิงดอง สาหร่าย หวาน อืม กิมจิ จิ้มแบบจุ่มๆให้มัน อืม ใช่
เดี๋ยวไม่ซ่อมไม่เอาซ่อมจะ
นั่นคือ
ไม่ว่าลูก
วาซาบิเขาบแรง วาซาบิก็ไม่แรงเพราะว่าเขาทำไว้นาน ใส่เพิ่มไปนิดนึง นี่ไม่ได้อยากกินอาหารแบบว่าข้าวปั้นนะ <laughs> อยากกินปลา ซูชิ อยากกินซูชิแบบจิ้มวาซาบิฉ่ำๆ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
อืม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 
จ่ายไหม แม่บอกว่าเอ๋
ยำสาหร่ายเขาหวานแต่ว่าก็อร่อยนะทุกคนนะ กิมจิ กินของนอกบ้าง แต่ก่อนอยู่เมืองไทยนี่กินบ่อยเด้อพี่น้อง มาอยู่เมืองนอกไม่ค่อยได้กินเพราะว่า มันอยู่ไกล นะ มื้อนี้มากินมื้ออื่นเขาป่า จิ้มแบบฉ่ำๆแบบนี้เลยนะ วันนี้คือมาทั้งวันเลยนี่คือมาแบบสบายๆ เราไม่ต้องเร่งรีบ รีบทุกวันวันนี้ไม่รีบ ทำไมเขาทำกิมจิไม่เหม็นนะเราทำที่บ้านทำไมมันเหม็นเนาะหรือเราใส่กระเทียมเยอะเกินไป
Babu
2 วันก็เหม็นแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
อืม หมักสาหร่ายพี่น้อง เดี๋ยวเอาสาหร่าย อุ้ยข้าวหก ถ้าไปญี่ปุ่นเขาต้องกินคำใหญ่คำสวย เนาะน่าจะมีเมนูพิเศษปลาดิบนะจะสั่งมาสักจาน
ตัวเองไม่ได้ติดต่อพี่ติ๊กใช่ปะ
หืม ไม่โทรหาเลย <laughs> ตัวใครตัวเผือกแล้ว <laughs> นะ ขี้เกียจ เจอก็เจอไม่เจอก็ต้องเจอ เจอที่ทำงานพอละ
ให้แค่มีความสุข อยู่โรงแรมไป
มื้อนี้มื้อกินเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องจะบอกว่า เด็กเขาไม่กินผักข้าวผัดเขาผสมผักแต่ว่า นายเลือกนะคะเลือกเอาผักออก <laughs> เด็กก็มีความสามารถ เอาละพี่น้องเนาะไม่กินโดนกินยาวเดี๋ยวซุ่มเจ้าสิอยากนำ ไปละเด้อเว้าแล้วก็ไป บ๊ายบาย